เร็วๆเร็วๆมานี่ก่อน
โอ้โหที่จบแล้วเหรอ
เออมานี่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 
เอาพี่
คนนี้ครับลุงกางเกงแดงนี่ครับ
ว่าใคร
นัวเลยดิพี่ทั้งนั้น
เอ้ยมันชื่ออะไรนะ
ใครชนะ
เรลิเปอร์มันตีกับวาเลนใช่ปะ
ใครชนะ
ชื่ออะไร
มึงออกจากเสาร์อาทิตย์ยัง
ไม่เรลิเปอร์ตีค่ะ
นี่ไงชิโร่มึงเอาไปเข้าแก๊งเลยไป
อะไร
เลนยังไม่จบ
ชิโร่
ไปให้ตายเลยพ่อใหญ่
เอเลมันตีอ๋อ
อะไร
มันตีกับเราไอ้เคส
อันนั้นก็คือห่อหมกไปได้คงได้ครับเขาเฉยเลย
อะไรนะ
อะไรไปได้คงได้ครับเขาเฉยเลยคอยยังมันตบปากลำคำเป็นพ่อใหญ่ก็รีบเกิน
เอาก็มึงออกแก๊งเราไม่ใช่เหรอเราคุยกันมาต้องนานแล้วเป็นเดือนแล้ว
ขึ้นของดูแป๊บนึง
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ยมีใครมีแหวนเข้าแก๊งปะ
โอ้
มีพี่มีเหรียญตา
ไปเอามาดิไปเอามาดิไปเจอกันทีซี
พี่ต้องมาตีมันเป็นชิ้นส่วน
มาตีปืนอะไรเนี่ย
มันต้องตีเหรอมึงตีมาดิ
เดี๋ยวไว้ตอนลุง
แล้วทำไมเราออกวงเยอะ
มึงไปตีดิ
ตอนนี้แหละขาด
ต้องไปตีอะใครอะพี่
มึงเอามาตีสิ
ครับลุง
คนเข้าต้องตีเหรอ
แต่ต้องเป็นเหรียญก่อนมันเป็นชิ้นส่วนนะพี่แล้วพี่ก็มาต้องมาตีที่
มึงไปเอามาเป็นศพดิไอชิโร่
พี่เอาใครอะ
ได้คนละได้แล้วคนหนึ่ง
ก็ไม่ซื้อก็ได้นะไม่
ไม่รู้อ่ะก็เบื่อเกาะไงก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวไปทำเด็ก
อันนี้เราหยิบเอาผู้เล่นข้างทางแบบนี้เลยเหรอครับลุง
ได้แล้วหนึ่งคนไป
วันไหนเบื่อ
ไปชิโร่ไปไอแฟงไป
เดี๋ยวลุงแป๊ะได้ใครมาวะ
พี่ชิโร่มาไง
เออมึงเอาศพมันมามึงเอาศพมันมาได้ละคนเข้าแก๊งคนหนึ่งฝีมือดีมั่นใจการันตี ฝีมือฉกาจ
แฟงนะมันเจอแฟงหน่อยลุง
เอาดีๆพี่เอาดีๆเหมือนไอ้ต้ม
มึงไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเดี๋ยวใครอยากดูมาเดี๋ยว
กูว่าลุงขายขำกูแหละ
ไม่ขายขามเรื่องจริงไอ้เหี้ยเนี่ยมือดีกูชวนมาหลายเดือนแล้ว
อย่าบอกนะคนนั้นนะลุง
รออะไรอ่ะห้อยกระติบอ่ะห้อยกระติบแล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะพลุงพลังไปหมดอ่ะ
ไอ้คนนั้นไม่ได้
ตอนแรกผมไม่รู้เลยผมพูดเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวคือฉันมาตีปืนแล้วมาอยู่ดีฉันเอาอะไรเนี่ยค่อยอะไรพวกเธอค่อยเนี่ยไม่ได้มาทักกูเลยว่ะแม่ง
มีอาวุธปะมีอาวุธอะไรอ่ะ
มี
เลยจะตายห่าเนี่ยแม่ง
ปืนบวกหกปืนบวกหก
นี่มันประชากรคุณภาพ
ของเต็มตัวอาคาเดมี่เราคัดคนสั่นมาให้เราแล้ว
ลุงถือใครมา
มึงมาเลยแป๊บอยู่บ้านอ่ะ
ขอดูนะ
หยิบเหรียญนะครับลุง
โอ้ลุงโอ้ย
แต่มึงเอาไปขังข้างบนดิมึงชุบแล้วไปขังไว้ข้างบนดิ
ในตู้บ้านหรือตู้เลเวลอะตินเดินเข้าแก๊งอะ
หยอดบ้านแล้วใครจะช่วย
ตู้บ้านเพื่อนตู้บ้าน
เยอะเลย
ขาดสามพี่
ขาดชิ้นสามปะ
หยอดบ้านแล้วใครจะช่วย
ได้เดี๋ยวให้
มีชิ้นสามเหรอ ส่วนสามหายากสัตว์เลยเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้วันก่อนกูเปิดมาได้เหรียญหนึ่งอะ
ไหนว่าติเหรียญอยู่ไหนอะ
เหรียญมันขาดชิ้นส่วนที่สามครับลุงอันไม่มีรูปอยู่ข้างล่าง
ครับไอเหรียญป้องกันอาวุธมันครบเศษลุงไปถือไว้ก็ได้อันหนึ่งนะครับ
ไม่มึงทำดิเนี่ยเอามาให้ข้างบนบ้านเนี่ยมึงเอามาไป
ครับได้เดี๋ยวผมทำให้
ข้างบนบ้าน
เป๊ปพี่เป๊ป
ไปหยิบที่เลเวลไปนะ
พี่เป๊ปหยิบอ๋อพี่เป๊ปพี่บ๊อบมีใช่ไหมครับพี่ที่สาม
เดี๋ยวไปหยิบที่เลเวลไปนะ
มันก็ไม่ได้ผมมอง
เออว่ะใช่ใช่ใช่ต้องให้มันไปตีเอง
ใช่ต้องตีเอง
ไหนครับเนี่ยลุง
คนเข้าแก๊งเราคนที่39
ต้องขังด้วยเหรอครับลุงเขาจะหนีเหรอ
ไอ้หนุ่มมันชื่ออะไรเนี่ย
เราคิดได้แค่ชิ้นส่วนอะ
โอ้โหมาทรงเดียวกับแบรี่
ที่เอาครบทั้ง4ชิ้นไปเลยก็ได้
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งเดินดีๆคนบ้านเดียวกันนะบ้าช่วยหน่อยดีอย่าให้กันหลบดีใจนะ
ไม่ต้องอะไรกูมีเหรียญครบเศษอยู่เอาเหรียญป้องกันเนี่ยกูกิมให้ลุง
ก็ตอนแรกผมไป
กูได้แล้วกูได้ใหม่แล้ว
ซื้อของเขาอะ
เฮ้ยฮัลโหลพรุ่งนี้เราแข่ง1 ทุ่มเหรอ
ไอเต๋มาที่บ้านดิมีคนมาเข้าแก๊ง
วันที่12พี่วันที่12
พรุ่งนี้
วันที่12
ไอเต๋
พรุ่งนี้
มีคนเข้าแก๊ง
ไอ้เข้าแก๊ง
มาบ้านเลย
พี่ตีมาด่วนเลยพี่ลุงเอาใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนกูมาถึงบ้านแล้วกูมาถึงบ้านแล้วอยู่ไหนกัน
อยู่ชั้นบนเลยต้องขังด้วยนะลุงบอก
เหมือนพวกหนูพวกอะไร
ถ้ามันไม่เข้าก็ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย24 ชั่วโมงให้มันอยู่ไปเลยมึงอยู่กัน 2-3 วันอะป้อนน้ำป้อนอาหารด้วยแล้วกันอย่าให้ตายล่ะ
นุบนิบ
ใครที่ชื่อกลัว
มึงไปถามดิว่าออกมันไปออกเสาร์อาทิตย์เพราะอะไร
แหมช่างมันช่างก้าวันตายวัดเวทหน่อยไหม
ไปดิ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 ไปไปไป
ไม่ต้องวัด
เอาเหรียญไปเอาเหรียญไปตี
เอาเหรียญไปตีแล้วมาเข้าแก๊ง
เรียกอะไรเรียกอะไร
เร็ว
87
อ๋อนุบนิบออกเสาร์อาทิตย์เพราะอะไรน้อง
ว่าจะไหน
ออกเสาร์อาทิตย์เพราะอะไร
ก็จะพักนี่แหละจะมาตีปืนดันของ
พักอะไร
ลุงครับมันท้าวัดเวทหลายคนแล้วครับลุงมันเหมือนพวกโอเด้งอะครับลุงเป็นหนวดขาวอะ
จริงครับลุง
ไม่วัดไม่วัดเอาเข้าแก๊งก่อน
โอเค
ไม่วัด
ลุงไม่อยากเป็นหนวดขาวคุงอะครับ
ไอตีมายังเต๋ไอตีมายัง
ปล่อยหลุดไม่ได้นะปล่อยหลุดมามันไล่กัดไปเลยนะเนี่ย
พี่ตีแต่พี่ต้องระวังหน่อยนะมันกัดพี่จริงนะ
มันกัดจริงนะพี่ตี
ตีไม่อยู่ในวอมีกาแฟปะขอกาแฟดิ
เลขอะไร
336 336
336นี่ครับเต็มครับลุงกาแฟลุงเต็ม
เอาไปให้หนึ่ง
ได้ละได้ละ
พี่เว็บผมให้หนึ่ง
ใครเนี่ยนี่เหรอคนนี้เหรอ
ผมอีกหนึ่ง
เนี่ยคนเนี้ยคือใครพี่บอล
บนชั้น
ไอ้นุบนิบอะไอ้นุบนิบอะไอ้นุบนิบอะ
ว้า
ญาติมิตรสหายใครจะช่วยมึงนุบนิบน้อง
ออกไล่เมืองแฟนมีคนรอซึม
ได้อันเดี๋ยวกูโพสต์ต่อว่าใครจะช่วย
สรุปจะเข้ามาเนี่ยไอ้นุ๊บนิบ
เดี๋ยวจะไปตุดที่เข้าเลยลุง
กี่ทีละ
เข้าไปฉันจะตายห่าไหมล่ะคำเดียวเลย
ไม่ตาย
ไม่มีสัญญาตายใช่ไหม
มี
นั่นไง
ก็ถามว่าเข้าไม่ตายเข้าไม่ตาย
ตอนเข้าไม่ตาย
ก็ตอนเข้าไม่ตายตอนเข้าไม่ตายก็มึงก็ถามไม่ใช่เหรอตอนเข้าตายมันก็ไม่ตายไง
เข้าไม่ตายเนี่ยพวกกูก็ยืนอยู่กันครบนี่ไงน้องตอนออกอ่ะ
ลุงคือข้าเจ้าอายุยังน้อยอ่ะ
ไม่สน
อย่างน้อยไปหาประสบการณ์ก็ได้แต่ตอน
ประสบการณ์ที่นี่มี
อยากตายไม่อยากตายได้ไหมทำไมต้องตายล่ะคนเราชีวิตมีค่าเพราะแม่เลี้ยงดูมาต้องตายเลยเหรอ
ใช่
ใครทำอะไรอะเป๊ป
เฮ้ยมึงคุยกับมันให้รู้เรื่องจนกว่ามันจะเข้าแก๊งนี้ถ้ามึงคุยกับมันไม่รู้เรื่องก็อยู่กับมันไปนานๆอ่ะแล้วมึงก็เอามันเข้าแก๊งด้วยนะโอเคปะ
ได้ครับลุง
พี่เป๊ปผมมีซักผ้าพี่เดี๋ยวผม
โอเค พี่เป๊ปเป็นคนพูดเองนะ
ไป
แป๊บนึงนะผมต้องไปไอ้นี่แล้วทำกิจกรรมแก๊งก่อนแล้วนะปวดหัวเลยใครคุยรู้เรื่องเอาไปเถอะกูหนีก่อนแล้วกูปวดหัว
ไปทำของก่อน